น้อย มีไรมาบอก เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆ ที่กำลังตามเสพข่าวซีซั่น10 อยู่ จะต้องสะดุดตาและกดคลิกเข้ามาที่ตัววิดีโอของผมแน่ๆ ในวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ map World Edge ครับ พอล่าสุดตอนประมาณเที่ยงคืน ได้มีการอัปเดตเบาะแสเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือลำแสงตรงบริเวณ Harvester มีการใช้งานที่เกินกำลังจนเกินไปครับ แต่สำหรับใครที่กำลังมองหา Legend Season 10 ตัวผมได้ทำคลิปวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าไปรับชมได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนี้ครับ แล้วก็วันที่ 19 กรกฎาคม เวลาประมาณ 4 ทุ่ม ก็วันนี้นี่แหละ Apex Legends จะปล่อยวิดีโอ Story from the Outland Metamorphosis ความยาวของคลิปวิดีโอจะอยู่ที่ประมาณ 1.54 นาทีครับ ก็เกือบๆ 2 นาทีนั่นแหละ ยังไงรอดูได้เลย ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดต Legend Season 10 คร่าวๆ ไว้เดี๋ยวทำคลิปวิเคราะห์แยกอีกทีนึงสำหรับ teaser ที่กำลังจะมาในวันนี้ เรากลับมาต่อในส่วนของเนื้อหาในวันนี้ดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากทางพี่ชะเทาแล้วก็พี่คารินโดมากๆเลยครับ ทั้งสองคนนี้งานไวมากๆ ใครอยากติดตามชีวิตข้อมูลแบบนี้ก็ไปตามพี่แกกันได้เลยนะครับ โอเค ก็คือเบาะแสตอนนี้เนี่ยที่เราทราบมาคือ 2 อย่างใหญ่ ๆ และมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เท่านี้ มันจะมีอีกหนึ่งเบาะแส นั่นก็คือคืนวันที่ 20 บ้านเรา เวลาก็ใกล้ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละ ถึงวันนั้นทุกอย่างจะต้องกระจ่างขึ้นอย่างแน่นอนครับ แต่ในวันนี้ผมจะพามาวิเคราะห์ และรวบรวมเบาะแสทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพื่อให้เพื่อนๆไม่ตกข่าวกัน โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า เริ่มจากเบาะแสที่ต้องเก็บตัวคีย์การ์ดก่อนแล้วกัน สถานที่เจออันแรกอยู่ตรงบริเวณเขาดาวครับ เมื่อเราหยิบคีย์การ์ดขึ้นมา มันจะปรากฏ message ให้อ่าน ส่วนเบาะแสที่ 2 เกิดขึ้นที่ Stacking เหมือนกันเลยครับ ถ้าหยิบคีย์การ์ดขึ้นมา มันก็จะปรากฏ message ให้ เมื่อผมนำ2ข้อความนี้มารวมกัน จะได้ใจความประมาณว่า ทั่วทั้ง World Edge กำลังสั่นสะเทือน ในที่สุดแฮมมอนก็ได้ทำการทดสอบ แต่ทำไมถึงไม่มีใครประหลาดใจและวิตกกังวลกับการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกใน TY พวกเขากำลังเพิ่มความสามารถของ Harvester พวกเขาต้องการจะทำลายทุกอย่างที่นี่อย่างนั้นน่ะหรอ นี่คือ2 message ต่อกัน เพื่อนๆอาจจะงงว่า TY คืออะไร ติดไว้ก่อนครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ใหญ่ไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Bloodhound เมื่อเรานำ Bloodhound เดินไปใต้รางรถไฟ บริเวณ Train Yard Bloodhound เนี่ยจะพูดขึ้นมาว่า พื้นดินมีการเคลื่อนไหวตรงใต้เท้าของเรา ฉันเกรงว่าพวกเราทั้งหมดยังไม่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และล่าสุดที่ผมบอกไปว่า ตอนนี้ Harvester ลำแสงของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ให้ดูเหมือนว่าเป็นการทำงานที่จะดูหนักเอาการมากๆ Bloodhound ก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกัน ว่าแฮมมอนไม่เคารพธรรมชาติ และตอนนี้ธรรมชาติก็กำลังจะไม่เคารพแฮมมอนเช่นกัน และนี่คือแถมครับ ตอนที่เราเข้าเกมแล้วรอหน้า loading ของ map World Edge จะมี Bloodhound ยืนอยู่ แล้วก็มองทอดสายตาเนี่ยไปที่ตัวของ Harvester นี่คือทั้งหมดของเบาะแสที่เกิดขึ้นครับ Harvester กำลังทำอะไรบางอย่าง และ Bloodhound ก็ดูเหมือนจะมีบทบาทมากๆ และคำว่า TY คืออะไร เอาทีละประเด็นดีกว่า Harvester จริงๆ แล้วมันคือบริษัทลูกของ Hammond Robotics แล้วเมื่อนำ Harvester ไปแปลภาษาอังกฤษ มันก็คือการเก็บเกี่ยว Harvester มีเนื้อเรื่องตอนที่ถูกนำเข้ามาอยู่ครับ คือมันมีหน้าที่ในการขุดเจาะหาแร่พิเศษ แล้วแร่ไหนล่ะที่มันต้องการ เท่าที่ผมไปค้นๆดูนั่นก็คือแบนทีเรียมครับ ที่ Horizon เนี่ยใช้แบนทีเรียมตัวนี้เนี่ยเพื่อวาร์ปกลับมา อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าถูกต้อง 100% หรือเปล่า แล้วแฮมมอนต้องการไปทำอะไร ต้องการเพื่อไปฟื้นคืนชีพแอชนั่นเองครับ แต่ไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้นะ ฟังหูไว้หูเยอะๆเลยครับ เพราะตอนนี้ในเนื้อเรื่องก็ดูเหมือนว่าแอชจะมีชีวิตแล้ว ดังนั้นการสันนิษฐานของผมอาจจะผิดก็เป็นได้ Bloodhound ทำไมถึงมีบทพูดอยู่คนเดียว legend ตัวอื่นๆทำไมถึงไม่มี นั่นก็เพราะว่าบ้านเกิดของ Bloodhound คือที่นี่ครับ ที่ World Edge แห่งนี้ นี่แหละ ผมมองว่าทุกคนรักบ้านเกิด และการที่มีคนมาทำอะไรกับดวงดาวของเรา หรือว่าดาวเคราะห์ที่เราเกิด เราก็ต้องไม่พอใจมากแน่ๆ และที่สำคัญประโยคที่ Bloodhound บอกว่า ธรรมชาติก็จะไม่เคารพแฮมมอนเช่นกัน ถ้าผมแปลแบบด่าๆเลยก็คือ มึงเตรียมตัวโดนเอาคืนได้เลยไอ้แฮมมอนโรบอติก เท่าที่ผมเข้าใจก็คิดว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆแหละใน World Edge แต่ประเด็นคือที่ไหนล่ะที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจึงโยงไปสู่หัวข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือ TY บางคนอาจจะทราบแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่ทราบ ตัวผมเดาว่าเป็น Train Yard ครับ ตัวย่อ TY Train ที่ขึ้นต้นด้วยตัว T ใช่ไหมแล้วก็ Yard ขึ้นต้นด้วยตัว Y เหตุผลเนี่ยมันง่ายมากเลย เบาะแสของคีย์การ์ดที่โยงไปถึงการสั่นไหวในสถานที่ของ TY และ Bloodhound เมื่อตัวละครเนี่ยเดินเข้าไปใต้รางรถไฟที่ Train Yard ก็มีการเตือนเกิดขึ้น อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ครับทุกคน แต่ก็รอ confirm วันที่ 20 ดีกว่า และอันนี้ผมแถมให้นะ สังเกตดูครับว่าเบาะแสที่เป็นคีย์การ์ดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่จะอยู่บริเวณแถวๆเครือข่ายของแฮมมอนทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Countdown Stacking แล้วที่ต่อไปล่ะ คือที่ไหนที่ถูกควบคุมโดยแฮมมอนคำตอบก็คือ Launch Site นั่นเองครับ ตรงบริเวณโดมนั่นแหละ ผมแค่คาดเดาเอานะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะผิดก็ได้ ก็ประมาณนี้สำหรับเนื้อหาของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นใน World Edge ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกให้ผมรู้ด้วยนะ แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอสาระแบบนี้ สนับสนุนผมได้ง่ายๆเลยนะเอาจริง แค่กดไลค์ กด sub และบอกต่อครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ